คลังเผยเงิน สามพัน บาทบัตรคนจน เดือนกรกฎาคมโอนเงินเข้าอัตโนมัติมาดูรายละเอียดกันค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาพบกับเราคนกระจายข่าวนำข่าวสารดีๆมากระจายเพื่อพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรชาวไร่ชาวนา และสิทธิประโยชน์ต่างๆจากทางภาครัฐ ทางเรายินดีนำมากระจายให้ทุกท่านได้รับรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามพัน บาท คลังเผย เดือนกรกฎาคมโอนเงินเข้าอัตโนมัติโดยไม่ต้องลงทะเบียน ความคืบหน้าบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ กระทรวงการคลังเคาะแล้วจ่ายเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามพัน บาท ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามพัน บาท เป็นโครงการเยียวยาของภาครัฐ ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า มีไทม์ไลน์นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าไทม์ไลน์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามพัน บาทนั้นเป็นอย่างไรนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามพัน บาท ถูกอนุมัติเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะรัฐมนตรีเห็นชอบอนุมัติเงินช่วยเหลือเยียวยาคนละ หนึ่งพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน รวมเป็นเงิน สามพัน บาท ซึ่งจะได้รับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิทธิ์ในเดือนพฤษภาคมรัฐบาลจะทำการจ่ายย้อนหลังโดยไม่ต้องลงทะเบียนแต่อย่างใดนะคะ ส่วนผู้ที่ได้รับเงินเยียวยา สามพัน บาท จะต้องไม่เคยได้รับสิทธิ์ช่วยเหลือเยียวยาจากโครงการอื่นของรัฐ ผู้ที่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท จะไม่ได้รับสิทธิ์นี้นะคะ แล้วบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามพัน บาท เริ่มจ่ายได้วันไหน อ่านคำตอบจากบรรทัดนี้เลยนะคะ หนึ่ง กระทรวงการคลังจ่ายเงินเดือนละ หนึ่งพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นเงิน สามพัน บาท สอง เริ่มจ่ายได้ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ส่วนเงื่อนไขการรับเงินเยียวยาของผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามพัน บาท สำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ผ่านการตรวจสอบความซ้ำซ้อน หากได้รับสิทธิ์แล้วไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้น เนื่องจากรัฐบาลจะจ่ายเงินเยียวยาผ่านเข้าทางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนะคะ กระทรวงการคลังรายงานอีกว่าสำหรับกลุ่มเป้าหมายของโครงการได้ผ่านการตรวจสอบความซ้ำซ้อนกับกลุ่มเป้าหมายทั้งหมดแล้ว โดยปัจจุบันถือว่าเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังมีชีวิตอยู่ มีจำนวนทั้งสิ้น สิบสามจุดสี่ ล้านคน ดังนี้ หนึ่ง ได้รับความช่วยเหลือจากโครงการช่วยเหลือเยียวยาของกระทรวงการคลังแล้ว ห้าจุดหกเก้า ล้านคน สัดส่วน สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สอง ได้รับความช่วยเหลือจากโครงการช่วยเหลือเยียวยาของกระทรวงเกษตร แล้ว สามจุดห้าสี่ ล้านคน สัดส่วน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาม ได้รับความช่วยเหลือจากโครงการช่วยเหลือเยียวยาของกระทรวงพัฒนาสังคมแล้ว สองจุดหนึ่ง ล้านคน สัดส่วน สิบหกเปอร์เซ็นต์ สี่ เป็นผู้ประกันตนในระบบประกันสังคม ศูนย์จุดเจ็ดหก ล้านคน สัดส่วน หกเปอร์เซ็นต์ และ ห้า ไม่ผ่านเกณฑ์คัดกรอง ศูนย์จุดห้า ล้านคน สัดส่วน สี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือจำนวน หนึ่งจุดหก ล้านคน เป็นกลุ่มที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือใดๆ จากภาครัฐ เนื่องจากส่วนใหญ่ไม่ได้ประกอบอาชีพ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารที่คนกระจายข่าวนำมากระจายในวันนี้นะคะ คลังเผยเงิน สามพัน บาทบัตรคนจนเดือนกรกฎาคม โอนเงินอัตโนมัติ ทางเราคนกระจายข่าวก็ต้องขอแสดงความดีใจกับพ่อแม่พี่น้องที่จะได้รับเงิน สามพัน นี้แล้วนะคะ และหากมีความคืบหน้าอย่างไรนั้นทางเราคนกระจายข่าวจะนำมากระจายในโอกาสหน้าค่ะ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้คนที่ท่านรักนะคะ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือน เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราคนกระจายข่าวขอบคุณค่ะ ท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสุขใจนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ